โลงใสปึ้งซ้อนเข้าไปอีกหนึ่ง สามสี่ห้า ฉันไม่อยู่กับครูใหญ่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรานั่งทำไมนะ
นั่งสมาธิ
เพื่ออะไรนะ ไม่ทำไมนะ
ไปปฏิบัติธรรม
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำไมตอนนั้น
ก็พร้อมที่จะนอนอุ้ยทำไมมันหนาวอีกแล้วเหมือนแอร์มันเด้งไปอัตโนมัติอะค่ะดึกดื่นยังมาซ้อมเต้นซ้อมเดินอยู่นั่นแหละไม่ได้ซ้อมนะก็เมื่อคืนก็นอนอยู่ข้างๆมึงไงอะไรอย่างเงี้ยเอ้าหรอมึงละเมอแหละเออใช่มึงละเมอละเมอก็เธอก็ให้กำลังใจกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีหยุม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผีหยุมค่ะ
เย
สวัสดีครับอ้าว
้สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโยชินะคะรินรดาธนพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟรมวรณันท์นรัตน์วรสกุลค่ะ
สวัสดีครับชื่อตินนะครับเป็นผู้จัดการน้องโยชิครับเอ
สวัสดีครับชื่ออากาศผู้จัดการน้องเฟรมครับผม
เออ
วันนี้ออกงานแบบครบองค์นะ
ไม่
แล้ววันนี้มาที่รายการผีหยุมอยากรู้ว่าทั้งสี่คนเลยมีประสบการณ์เรื่องนี้กันมากน้อยแค่ไหน
คือจะบอกว่าโยไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องผีเท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าก็ควรต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์ถ้าจะมาหลอกหลอนเราแล้วก็เราก็ไม่อยากจะไปหลอกหลอนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าพอโตขึ้นมารู้สึกไม่ค่อยเชื่อละกันแต่
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบไม่อยากไปลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยจะเจอเรื่องหลอนๆเท่าไหร่
โหแต่กลับกันคือโตมาในครอบครัวที่อยู่ในกับวัฒนธรรมประเพณีแบบสุดๆเลยคุณยายจะพาเข้าวัดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเราก็จะมีความเชื่อเรื่องเนี้ยเยอะมากเป็นคนเหนือจะแบบเยอะเยอะเชื่อไปหมดทุกอย่าง
หนูเชื่อนะเพราะว่าล่าสุดนี่ค่ะตั้งนาฬิกาจับเวลาแล้วลืมปิดแกจับเวลาทำไมอ่ะอ๋อฉันสวดมนต์ไว้
จะนั่งสมาธิยังไม่เสร็จ
ถึงขั้นนี้เลย
จริงแล้วเป็นคนนั่งสมาธิทุกเช้าอ่ะเดี๋ยวให้เล่าเองดีกว่าเดี๋ยวหาจะ spoil
อ่าก็ก็แบบนั้นก็มีมีความเชื่อแล้วก็ได้เจอพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะบ่อย
อ๋อโอเคค่ะงั้นเริ่มเล่าเลยไหม
เอาเรื่องที่ผ่านมาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะก็มีแบบว่าหนูขอตั้งชื่อเรื่องไว้ว่าครูใหญ่
อืม
อ่าชื่อเรื่องว่าครูใหญ่หนูเป็นคนปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็กแล้วเข้าวัดมาตั้งแต่เด็กแล้วการที่คนมาชวนปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องปกติมากสำหรับหนูก็มีพี่ผู้ใหญ่ในวงการคนหนึ่งมาชวนไปปฏิบัติธรรมเขาบอกว่าเนี่ยดาราตัวท็อปเนี่ยช่องมากสีน้อยสีเขาไปมาแล้วกลับมาปังทุกคนเลยนะได้ยินแบบนี้เราแบบโอ๊ยไปสิคะเราชอบอยู่แล้วอะไรในทางปฏิบัติธรรมเนี่ยไปสิคะแต่เขาพูดยังไม่จบเลยนะเขาบอกว่าอันเนี้ยจะไปนั่งสมาธิที่ป่าช้ากลางป่าช้าหนูก็คิดว่าอ๋อก็คงไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องพลังงานมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเลยไม่ได้กลัวอะไรก็ถึงวันที่จะต้องไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะก็จะเป็นสวนปฏิบัติธรรมก็จะเป็นป่ารอบข้างไม่มีอะไรเลยทุกอย่างจะเป็นป่าหมดเลยก็เข้าไปตอนเช้าก็จะมีการแบบว่า ฟังเทศน์สวดมนต์ทำวัดเช้าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จตอนกลางวันก็มีทานอาหารเสร็จเขาก็จะมีให้นั่งอยู่สี่ฐานเขาเรียกว่าสี่บัลลังก์เป็นการทดสอบว่าเราเนี่ยจะสามารถไปนั่งกลางป่าช้าได้ตอนกลางคืนไหมก็ฐานหนึ่งฐานสองฐานสามฐานสี่อะไรเงี้ยเพิ่มผ่านหมดเลยระหว่างที่นั่งฐานสามฐานสี่เนี่ยคือเราเป็นคนที่นั่งสมาธิมาก็แบบไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็นั่งอยู่แล้วก็แบบ เห็นเหมือนยานเขาเรียกว่ายานปะออกไปแบบว่าเห็นเหมือนสวรรค์เห็นอะไรอย่างเงี้ยสถานที่สวยๆเป็นสีทองอร่ามเลย
คือเหมือนวิญญาณเราหลุดออกจากร่างไปเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนลอยแบบนั่งแล้วลอยขึ้นไปเลยเห็นเป็นภาพที่สวยงามอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกปิติแค่นั้นเองแล้วก็ผ่านในคณะเนี้ยก็จะมีคนที่ผ่านแล้วก็ไม่ผ่านที่จะไปนั่งในป่าช้าเออ
ไม่ผ่านนี่คือเขาไม่ผ่านยังไงเรารู้ไหม
เขาเหมือนแบบจิตเขาไม่นิ่งแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะผ่านณจุดๆเนี้ยไปนั่งข้างในได้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาวัดจากอะไร
อ๋อนี่คือบททดสอบถ้าผ่านแล้วก็จะได้ไปนั่งในป่าช้าจริงๆอะไรเงี้ย
มันบททดสอบ
ใช่ใช่ก็นั่งแบบตอนแรกก็จะนั่งแบบรวมๆกันอะไรเงี้ยอ่ะพอเราผ่านเสร็จแล้วก็ให้จับว่าเราอ่ะจะได้นั่งกับครูใหญ่คนไหนหมายเลขอะไรหนูก็หนูก็จับได้มาแล้วทีนี้ก็ตอนเย็นก็จะทำวัดเย็นสวดมนต์โอ้โหเป็นชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงอ่ะนั่งสวดมนต์จนสองชั่วโมงจนดึกแล้วประมาณสองสามทุ่มพอเสร็จแล้วทุกคนก็จะเดินเรียงออกมาเดินเรียงแถวว่าเนี่ยมหนึ่งถึงมสิบแถวนี้แถวนี้แถวนี้ทุกคนก็จะเดินเรียงแถวมาแล้วก็จะมีพระกับแม่ชีนำไปในป่าช้าถือไฟฉายไปแล้วแกคิดดูว่ารอบข้างอ่ะเป็นป่าหมดเลยแล้วเดินออกไปจากสถานปฏิบัติธรรมอ่ะประมาณแบบสิบ สิบห้านาที สองสาม กิโลอ่ะเดินเข้าไปก็จะเจอแบบศาลรกร้างแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบว่าอะไรชุดชุดไทยที่เขาแขวนไว้อะไรเงี้ยซึ่งบรรยากาศอ่ะน่ากลัวมากมาอยู่ในป่าแล้วก็จะมีเสียงจิ้งหรีดตอนนั้นแบบสงบมากไม่มีใครคุยกันเลยไม่มีใครคุยกันเลยแล้วก็แวะส่งหนูอ่ะได้ได้มอเขาเรียกว่ามอนะคะจะเป็นกระต๊อบอยู่กลางป่าไกลมากแบบไกลมากแบบมันเป็นแบบท้ายๆเลยอ่ะ
ก็ตอบละหนึ่งคนเหรอ
ปากก๊อฟนะหนึ่งคนแกตอนแรกฉันไม่รู้ว่าจะ
แล้วแล้วแกกล้าไปได้ยังไงถามหน่อย
ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าจะต้องไปนั่งคนเดียวฉันนึกว่าจะนั่งเรียงกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรานั่งทำไมนะ
นั่งสมาธิ
เพื่ออะไรนะ ไม่ทำไมนะ
<laughs>
ไปปฏิบัติธรรม
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำไม
เออ
เพื่อนี่ไงก็เขาบอกแล้วว่า ดารามากน้อยช่องนู้นช่องนี้ไปแล้วปัง เพื่ออันนี้แหละ
อ๋อจะมีกิมมิคกิมมิคอีกอย่างหนึ่ง จะขอพรได้หนึ่งเรื่อง
อ๋อ
ใช่
โอเค
ถ้านั่งแล้วจะขอพรได้หนึ่งเรื่องแล้วพรจะสำเร็จเออประมาณนั้น
ก็คือเป็นแบบแรงใจแบบอันแก่งกล้าของเราในการไปมาก
ที่ที่ไปใช่ค่ะพอเนี้ยถึงละถึงมอหนูละก็จะเป็นกระต๊อบเป็นกระต๊อบหลังคาแบบสังกะสีแล้วก็เป็นสังกะสีแบบถ้าลมพัดมันก็จะดังตึ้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 งอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดประตูเข้าไปเอ๊ ก็เจอครูใหญ่อยู่ในโรงแก้วก็จะเห็นเลย
คือหลบสุบเหรอ
ใช่คือหลบสุขคนที่
หนึ่งกระต๊อบหนึ่งหลบสุบแล้วก็หนึ่งคนเหรอ
ฉันนึกว่าแกไปนั่งกับครู
อ่ะเข้าไปปุ๊บก็เปิดเข้าไปก็จะเจอเป็นเบาะนั่งเป็นเบาะนั่งสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นมุ้งเหมือนพระธุดงค์อ่ะก็เข้าไปนั่งปุ๊บพี่เขาก็จุดธูปพูดต้องมาทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอตุ๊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 ใจเหมือนจะ ออกมาแล้วก่อนที่จะนั่งสมาธิอ่ะเขาก็จะจุดจุดเทียนแล้วก็จุดธูปแล้วก็จะมีคาถาของเขาขอให้มาหลอกมาหลอนมาอะไรเงี้ยในใจฉันก็แบบอันนี้ฉันมาลองของเขาหรือเปล่าวะก็ทำตามนั้นเสร็จทีนี้ว่าอ่ะเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงพี่มารับนะครับก็จะเป็นพี่อปพรที่มากับพระกับอะไรเขาก็จัดแจงแนบมุ้งแนบอะไรแบบไม่ให้ยุงเข้าอะไรเงี้ยเพราะอยู่ในป่างูหงออะไรเงี้ยจะเข้ามาได้อะไรเงี้ยเขาก็ดูแลอย่างดีก่อนเขาออกไปเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลืมตา
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยห้ามลืมตาเด็ดขาดแล้วก็อย่าวิ่งออกมาเพราะว่าข้างข้างข้างนอกอ่ะมันเป็นป่าใช่ไหมเราอาจจะหลงป่าได้แล้วก็เป็นแบบว่ามีน้ำมีหนองมีบึงอะไรเงี้ยเราอาจจะตกน้ำได้เคยมีคนตกน้ำอะไรเงี้ยก็ก็ฟังเขาแล้วเราก็คงไม่ลืมตาอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ออกไปเสียงประตูก็ปิดเอ๊ะปิดไปเอาละทีนี้ เงียบมาก
ในห้องก็จะมีแค่เทียนจุด
เทียนจุดใช่แล้วก็เริ่มนั่งนะคะพอเริ่มนั่งเนี่ยเขาจะมีคำบริกรรมให้ให้สี่คำนะก็คือพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอให้เราแบบภาวนาแบบนี้ไปเรื่อยๆจะกลัวมากก็พองหนอพองหนอพองหนอยุบหนอยุบหนออะไรอย่างนี้ไปอ่ะแบบพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนออะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆสมัครตอนแรกอ่ะไม่นิ่งเลยเพราะว่าได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแบบแรงมากแบบตุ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 บแบบกูต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะมาทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจจริงๆอ่ะเรารู้อยู่แล้วเราแบบอยากจะมารู้แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะบรรลุธรรมอ่ะเออแบบตั้งใจมาเอาสติโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยก็เลยนั่งไปก็ตั้งใจตอนแรกมันก็คนเราเป็นมังกี้ไมล์เนาะมันจะคิดไปเรื่อยอยู่แล้วมันจะมีเรื่องนู้นนั่นนี่มาเราก็ไม่ได้อยู่กับคำบริกรรมเป็นเสียงเดิน รอบกฎที่เรานั่งอ่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะครูค่ะหนูจะตั้งใจแล้วค่ะพูดในใจ
คือเสียงมันอยู่ข้างในบ้านที่เราอยู่เลยใช่ไหมแต่คืออยู่รอบเราเลยเหรอ
ใช่ เดินรอบเราเลยอ่ะ เสียงเท้าเปล่าโดนโดนดินที่เป็นดินโคลนอ่ะแบบ โอเคค่ะหนูตั้งใจนะคะหนูขอตั้งใจนะคะ อย่ามาหลอกมาหลอนหนูเลยค่ะหนูกลัวอะไรเดี๋ยวหนูจะสติแตกอะไรเงี้ยเราก็นั่งไปทีนี้มาเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเน่ากลิ่นศพกลิ่นอะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าอาจจะเป็นกลิ่นโคลนกลิ่นทรายอะไรเราไม่รู้หรอกแต่จังหวะนั้นอ่ะมาแบบนี้เลยเหรอคะกั้นหายใจก่อนแล้วก็จะมาอยู่ในสภาวะที่จิตฉันนิ่งจิตนิ่งมากแล้วฉันก็จะแบบเห็นเป็นแสงสีทองขึ้นมาบนบนบนหัวอะไรเงี้ยเราก็ไปเห็นอาจจะสวรรค์เหมือนที่เราเห็นในหนังแบบสวยมากนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยภาพตั้งแต่เด็กก็เกิดขึ้นมาปหนึ่งปสองปสามจนโตมาแบบอุ้ยทำไมฉันเกิดมาฉันทุกข์มากขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบทุกข์จังเลยฉันไม่อยากเกิดแล้วนะอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่วันนั้นนะก็ได้ปณิธานว่าเออฉันจะไม่กลับมาเกิดแล้วฉันจะออกจากแมทริกนี้ออกไปให้ได้อะไรเงี้ยก็แบบร้องไห้ แบบเหมือนมันปีติอะมันร้องไห้มันเห็นแบบโอ๊ยเกิดมาเป็นคนมันทุกข์เนาะต้องทำมาหากินต้องมีหนี้มีสินต้องดูแลครอบครัวต้องอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเป็นกระเทยอะผ่านอะไรมาบ้างอะผ่าตัดนู่นนั่นนี่ข้ามเพศมาอีกอะไรเงี้ยมันคือมันแบบมันเยอะอะจนแบบฉันร้องไห้ฉันปลงแบบปลงเลยอย่างเงี้ยก็ทีนี้ผ่านมาแสดงว่าน่าจะเป็นแบบเกือบสองชั่วโมงแหละทำไมไม่มีคนมาสักทีวะ <laughs> ทำไมไม่มีคนมารับฉันสักทีวะ
จบเรื่องแล้วมันรีรันไม่ได้แล้วเศร้ากว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
เออมันแบบมันเออมันลีลาไม่ได้แล้วมันแบบโอ๊ยตะคริวกินอะแบบเจ็บมากปวดปวดมากขาเคยได้ปวดเอาแล้วอยากจะอ๋อเปลี่ยนขาได้ไหมแบบมาละ
อ๋อเหมือนถ้าเราสติเออเสียงมาเตือน
ใช่เขาบอกว่าไม่ว่ายังไงเราห้ามดิ้นห้ามเปลี่ยนท่าอะไรเงี้ยมาอีกละโอ๊ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้ค่ะแต่หนูขอขานี้แบบเปลี่ยนขาไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเมื่อยมากแล้วอะมันสองชั่วโมงแล้วอะสักพักนึงก็นั่งไปแบบได้ยินเสียงเลยเสียงตุ๊กแกเสียงจิ้งจกเสียงลมเสียงนกเสียงสังกะสีที่ลมตึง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 อะไรเงี้ยก็ไม่กลัวแล้ว เออหลังจากนั้นฉันก็แบบไม่ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยแล้วทีนี้ก็มีเสียงมันเป็นเสียงเหมือนสัตว์มันเล่นกันน่ะหนูหรืออะไรฉันก็ไม่รู้หรอกฉันก็ตกใจอยู่นิดนึงก็ตั้งใจนั่งไปสักแป๊บนึงก็มันไม่หยุดคิดอะเนาะคนเรามันไม่หยุดคิดอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงแบบเอ๊ะเสียงประตูเปิดก็ไม่ได้คิดว่าพี่เขาจะมาหรืออะไรนะก็แบบพี่เขาก็มาแบบสะกิด เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
นั่นแหละเออฉันก็โล่งเลยอ่ะค่อยๆลืมตานะคะฉันก็แบบโหฉันเย็นฉันเย็นมากแล้วแบบมันนิ่งมากอ่ะแล้วทีนี้ก็แบบจุดเทียนแล้วก็แบบขอขอบคุณขอขมาอะไรเงี้ยที่มาในวันนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนที่จุดเทียนแล้วเห็นหมดเลยก็คือปึ้งโลงใสปึ้งซ้อนเข้าไปอีกหนึ่ง สามสี่ห้า ฉันไม่อยู่กับครูใหญ่คนเดียว
อ๋อ
โอ้
ใช่มีหลายโรงเลยแล้วศพต้องบอกว่าครูใหญ่ที่มาส่วนมากจะเป็นแบบตายโหงแบบประสบอุบัติเหตุฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบก็ขอขมาอะไรอย่างเงี้ยขอขมาแล้วก็เขาก็บอกว่าขอพรได้หนึ่งเรื่องนะครับแต่ตอนนั้นน่ะเหมือนฉันปลงแล้วฉันก็ไม่ขออะไรฉันขอให้แบบมีสติอะไรอย่างเงี้ยโลกสวยมาก
โยชิบอกจบแล้ว
ฉันแบบ
ไปทำไม
ฉันน่ะก็คิดว่าอ๋อขอสติแล้วกันถ้ามีสติมีปัญญามีความสามารถอะไรเดี๋ยวก็ได้เองบ้านเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขอให้มีสติได้แบบเห็นสัจธรรมของโลกอะไรอย่างเงี้ยเอาเหอะจะเป็นแม่ชีแล้วนะตอนนั้นฉันปลงแล้วก็ก็ถือว่าตั้งแต่เหตุการณ์นั้นก็แบบไม่กลัวผีอีกเลยเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นพลังงานพลังงานหนึ่งที่อยู่กับเราอะไรเงี้ยอืมแล้วก็มีอยู่จริงๆแค่นั้นเองจบแล้วค่ะสำหรับเรื่องครูใหญ่
ครูใหญ่ แต่ตอนแรกที่เราเข้าไปอะค่ะเราเห็นแค่ครูใหญ่คนเดียวหรือว่า
คนเดียวแค่ศพเดียวเพราะว่าเป็นโลงแก้วแล้วก็อยู่หน้าไฟเพราะว่ามันมันมืด
มันมืดใช่ไหม
มันมืดมากแบบมืดมากๆเลยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ทุกวันนี้เขายังมีคนไปอยู่ใช่ไหม
มี แล้วก็หลังจากนั้นหนูไปครั้งแรกเสร็จก็ไปเอายายนี่ไปต่อ
อ๋อนี่ก็เจอครูครูใหญ่เหมือนกันเหรอ
นี่ก็ไปมารอบที่สองแล้วก็รอบที่สามมีมาฉันไปประมาณสามสี่รอบนะ
อ๋อโอเค
หูไม่ใช่รอบเดียวด้วย
เพราะว่ามันไปแล้วมันปังจริงอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วปังจริงก็เลยไปอีก
ไม่ตอนตอนฉันไปอ่ะยายยายเฟรมอ่ะเขาเล่าให้ฟังประมาณนี้แต่ไม่ได้ detail เพราะว่านางกลัวแบบจะกลัวเหมือนแบบเนี้ยเออนางแค่บอกเออไปนั่งสมาธิไปเขาเรียกว่าอะไรฝึกสติตัวเองอ่ะฉันก็ไปเหมือนกันเลยวันแรกที่ไปก็จะเป็นเหมือนด่านอ่ะเหมือนที่ยายเฟรมบอกว่าหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเพื่อให้เรามีจิตมีสติที่มั่นคงเพื่อจะไปเจอ
ไม่กล้า
final อ่ะเออเพราะถ้าสมมติคนที่ผ่านหนึ่งสองสามไม่ได้อ่ะไปตรงนั้นน่ะสติแตกเพราะเหมือนแกเคยบอกว่ามีคนอ่ะ
สติแตกออกมาเป็นบ้าเข้าไปด้วยจิตที่เขาแบบลบหลู่ไม่มีหรอกฉันไม่เชื่อ
ไปเออ จริงแบบมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเออพอไปแล้วเหมือนแบบเหมือนเขาวิ่งออกมาเนาะ
เขาวิ่งออกมาจากตรงนั้น
ใช่
อ๋อเหรอคะเขาวิ่งออกมาจากกระต๊อบอันนั้นเลย
กระต๊อบเลยแล้วก็หลงทางก็ลงน้ำนู่นนี่แล้วก็แบบเสียสติไปเลย
กระต๊อบอันนั้นเลย ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องนั่งให้ผ่านหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยแต่ระหว่างที่นั่งมันเป็นเหมือนเดินจงกรมด้วยเนาะ
ใช่มีมีนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงแล้วเดินจงกรมอีกหนึ่งชั่วโมงสลับไปสามบัลลังก์เนาะ
ใช่ ใช่สามบัลลังก์แต่เช้ากลางวันเย็นแล้วก็คือห้ามมีเขาเรียกว่าเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆเหมือนทำให้เรามีสมาธิอยู่ตรงนั้นอืมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยได้นั่งสมาธิแรกๆแต่พอมาอยู่กับเยเฟรมก็คือแบบเหมือนได้ซึมซับเข้ามาใช่เหมือนเราอยู่ใกล้ใครก็จะเป็นแบบตามคนคนนั้นเออก็เลยแบบเออได้นั่งสมาธินู่นนี่นั่นสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยพอเวลาไปอ่ะครั้งแรกก็รู้สึกเหมือนกันเราอาจจะไม่ถึงเห็นภาพแต่รู้สึกว่ามันมีแสงสว่างเวลานั่งสมาธิเออมันจะมีแสงแบบขาวเลยอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกได้ว่าแบบเอออันนี้มันมันมันต่างกับที่เรานั่งปกติเพราะว่าพื้นที่นั้นมันเหมือนพลังงานมันดีอ่ะใช่แล้วที่เรานั่งมาเป็นทราย
ขลังเนาะเออพลังงานแบบเยอะ เป็นทรายทรายนุ่มๆ
แล้วมันเป็นนุ่มๆอะไรเงี้ยอืมพอเวลาไปถึงตอนคืนเหมือนกันเยเฟรมก็จะแบบ
อุ๊ย ขอนิดนึงได้ป่ะตอนที่นั่งบัลลังก์อ่ะคนที่เขาลงของมาแบบลิงลมอะไรเงี้ยลุกมาลำลุกมาเป็นลิงเลยนะคนที่แบบของแรงๆอ่ะแล้วเราก็จะได้ยินเสียงแบบที่เขาเป็นอ่ะที่เขาลงของมาเออเราก็จะได้ยินตรงนั้นด้วย
ใช่แล้วเหมือนตอนตอนที่นี่นั่งอ่ะนี่ไม่ได้รู้สึกตัวเองนะแต่แต่เยเฟรมเขาเป็นคนคนริเริ่มคนคนนั่งคนแรกแล้วไงพอถึงด่านที่เรานั่งอ่ะเขาจะไม่ได้นั่งแหละเขาจะมาคอยดูเราสั่นแบบอยู่ดีๆแล้วก็สั่นถ้าตอนนั้นอ่ะเราเป็นคนที่แบบเคยเคยไหว้พ่อแก่เราเล่นดนตรีไทยเราเคยแบบผูกพันกับนาฏศิลป์อะไรเงี้ยเหมือนเราเราสั่นแล้วเราคิดถึงพ่อแก่แล้วเราก็ร้องไห้หรือแบบเหมือนเหมือนซาบซึ้งในบุญคุณที่ที่เราเคยได้ร่ำเรียนมาอะไรเงี้ยสั่นเป็นแบบเราไม่รู้ตัวเรา
อ่ะ
control ไม่ได้อะสั่นแล้วก็ล้มลงไปเลยอะไรเงี้ยพอไปถึงนั่งตอนคืนเหมือนกันนี่ได้มห้าสิบเจ็ดเขาจะเรียกเป็นมมันมีหลายมมากเนาะ
มีเยอะมาก
จริงมห้าสิบเจ็ดเข้าไปอ่ะกลัวเหมือนที่พี่เฟรมบอกเลยอ่ะมันแกมันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยเลยมันเป็นป่าจริงๆ
เป็นป่าจริงๆอ่ะ ข้างทางเขาจะเป็นแบบแล้วก็ต๊อปไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ
เป็นป่า กระต๊อบไกลกันมาก
เดินไปอีก ไกล อืมแล้วพอเราไปนั่งเราไม่เห็นภาพอะไรเลย เห็นแค่เขาจุดเทียนแล้วก็วาง ครั้งแรกที่ไปยังไม่เห็นศพ เห็นแค่เป็นโลง ยังไม่เห็นอะไรนอกจากที่นั่ง โอเคเราก็จะพยายามไม่มอง เวลาเรานั่งอ่ะ ก็จะมีคำบริกรรมเหมือนกัน ยุบหนอพองหนอนั่งหนอถูกหนอ สี่คำนี้ แล้วก็นั่งไป นั่งไปเรื่อยๆเราก็แบบไม่ได้คิดอะไร ก็คือเหมือนที่เรานั่งตอนเช้ามา แต่ feel มันจะต่างกัน เพราะตรงนั้นมันเงียบ เงียบมาก คือแบบได้ยินเสียง แม้กระทั่งเอ่อต้นไม้อะ ใบไม้หล่น เสียสังกะสีอะไรเงี้ยก็จะได้ยินหมด มันจะทำให้เราฟุ้งซ่านมาก แต่เราก็แบบโอเคนั่งนั่งนั่งไปเรื่อย
มันทำให้เราจิตปรุงแต่งขึ้นไปเยอะเลยไหมคะ
ๆมีใช่ครับ แต่แต่ด้วยที่เราแบบฝึกมาแล้วว่าแบบเราอยู่กับปัจจุบัน เราห้ามแบบคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบนั่งจนประมาณผ่านไปครึ่งชั่วโมง จิตก็จะเริ่มนิ่งละ แสงสว่างสีขาวที่เราเคยเคยนั่งตอนกลางวันกับตอนเย็นมันก็จะเข้ามา แต่ทีเนี้ยมันเหมือนมีลมสัมผัสจากจากโกฏที่เรานั่งอะครับ มันพัดเข้ามา ซึ่งตรงนั้นอะมันไม่มีลม มันจะมีสังกะสีบัง แล้วลมมันผ่านแบบคนพัดเข้ามา เย็นอะเย็นโดยที่ไม่มีลมอะเรารู้สึกเหมือนอะไรนะ พัดมาสักพักจะได้กลิ่น
มันเป็นลมเย็นที่แบบวาบๆที่มันกลัวใช่ป่ะคะมันไม่ได้ลมเย็นสบาย
ใช่ มันมันมีอารมณ์กลัวด้วยกับอารมณ์ที่แบบเย็นแบบเหมือนจะเป็นลมด้วยอะ feel feel นั้นอะเหมือนแบบเออก็กลัวด้วยใช่
มันเป็นพลังงานอะมันคือพลังงาน
เออ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคิดไปเองเหรออะไรเงี้ยเออก็นั่งไปสักพักได้ยินเสียง อืม อืม ข้างหน้าเราที่เราเห็นเป็นโลงแต่ตอนนั้นยังไม่รู้แล้วคืออะไร
เอาคือยายเฟรมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเนี่ย
ไม่
ไปนั่งกับอะไรอ่ะ
นางไม่บอก
เอาอีนี่
แรงมาก ไปทางบ้าน
เออแล้วแกรู้ปะฉันขอนะเจเฟรมไม่ขอฉันขอฉันขอให้แบบเออผ่านราบรื่นไปด้วยดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอจุดก็เห็นคือฉันตอนแรกยังไม่เห็นไงในโรงอ่ะพอจุดปุ๊บเป็น
เสร็จแล้วนั่งเสร็จแล้วใช่ไหม
นั่นเสร็จแล้วเป็นครูเป็นครูใหญ่นี่แหละ ฉันไม่เคยเห็นศพเป็นๆอ่ะหมายถึงว่าทั้งตัวเลยอ่ะ
ทั้งตัว
เราเคยเห็นได้แบบคนตายก็จะเป็นแบบเราๆนอน อันนี้จะเป็นกระดูกเป็นผมติดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออประมาณนี้เลย
เอาละ
อ่า
แล้วก็เหมือนกันไม่ใช่แค่โลงเดียว จะมีรูปติดเต็มเลย
อาจจะมีรูปติดด้วย
ว่าคนนี้ชื่ออะไรอะไร แล้วเวลาเขาให้จำชื่อเอาไว้เนาะ
ฉันเวลาไปทำบุญ
เวลาเราไปทำบุญก็จะเอ่ยชื่อเขาทุกวันนี้ฉันก็จำเอ่ยชื่อเขาเวลาทำบุญอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเหมือนเขาเป็นครูใหญ่สอนเรา
หลังกลับไปอ่ะ เป็นครูสอนเราให้มีสติ
สอนให้เรามีสติมีสมาธิอืมให้ให้อยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ยใช่หลังจากนั้นก็แต่ก็ไปอีกเนาะ
ไปอีก
มีโอกาสก็อาจจะไปอีก
เหมือนไปแล้วรู้สึกดีทุกครั้งที่ไปเหมือนเราเราอยู่ในสังคมเนาะเราต้องใช้ชีวิตหาเงินต้องมีมีความเครียดมีอะไรเงี้ยพอไปแล้วเราจะปล่อยวางทุกอย่างเลยก็จะไปเรื่อยๆที่ผ่านมาจนแบบเออแล้วก็รู้ไหมว่าเขามี up level กว่านี้อีกนะ
เออแล้วสิ
แบบให้ยืนให้เดินลืมตาแล้วจ้องหนูอะเพิ่งมารู้ทีหลังหลังจากที่หนูไปเสร็จเขาเรียกว่าอสุภกรรมฐานให้เรารำลึกถึงความตายตลอดเวลา ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็นป่าช้าด้วยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามีในพระไตรปิฎกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าอยากจะบรรลุบรรลุธรรมอ่ะให้ไปปฏิบัติธรรมที่เป็นภูเขามีภูเขาเป็นฮวงจุ้ยที่มีแบบมีคนตายอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมันก็จะแบบเข้าถึงได้เร็วอะไรประมาณนั้นอืมนี่ก็เป็นที่มาของเรื่องครูใหญ่
โอเคงั้นเดี๋ยวต่อกันที่เรื่องของน้องโยชิ
เรื่องนี้มีชื่อว่าเจอกันแล้วสินะ อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ประกวดค่ะ ช่วงประกวดอำลา
อำลาอำลาอำลา
แล้วทีนี้เนี่ยก็จะเป็นโรงแรมเนี้ยก็จะเป็นโรงแรมใหม่เลยเนาะ
โรงแรมเปิดใหม่
สวยเลย แต่เราจะไม่บอกว่าที่ไหน ก็ตอนแรกไม่ได้มีอะไร ก็เข้าไปปกติ แล้วก็แต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับมาจะนอนละ ทีนี้เสียบคีย์การ์ดปุ๊บ ทุกอย่างก็เป็นปกติที่เปิดไฟเปิดแอร์ถูกปะคะ ก็ล้างหน้าเช็ดหน้าไปรู้สึกว่าทำไมแบบมันหนาวจังเลยแก แกเปิดอะไรเนี่ย เบาเบาแอร์หน่อย ใช่ไปด้วยกันก็อยู่ด้วยกัน แอร์ตอนนั้นก็อยู่ประมาณสิบเจ็ดองศา ชีก็เปิดติ๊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 ดกลับมายี่สิบห้าก็อาบน้ำเสร็จโอเคเริ่มอุ่นละ ทาครีมก็พร้อมที่จะนอน อุ้ยทำไมมันหนาวอีกแล้ว เหมือนแอร์มันเด้งไปอัตโนมัติอะค่ะ เหมือนจากยี่สิบห้าก็กลับไปเป็นสิบหก สิบห้า แล้วคือห้องเย็นมากแบบเหมือนเหมือน ก็คือถ้าตุยก็คืออยู่ในนั้นได้เลย คือมันเย็นเกินอะทุกอย่างคือแข็งอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บมันก็เด้งอัตโนมัติ
คือไม่เน่าอ่ะ
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเราก็ไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องหลอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็นอนไป ก็ไปปรับ ทีนี้ก็ลดลงมาอาจจะเป็นแค่ยี่สิบอ่ะไม่เป็นไรนอนได้ ก็นอนไป ห่มผ้า
คือตอนนั้นคือเรายังไม่ได้คิดอะไรกันเราก็แบบโอ๊ยที่เราแอบระบบไม่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรก็แบบเถียงกัน
ใช่ แล้วยายเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบผู้จัดการเวลาทำงานนางจะทำงานหนักกว่าหนูใช่ไหมคะ ขับรถไปส่งจัดแจงเรื่องเสื้อผ้านางก็จะมีความเหนื่อยความเพลีย นางจะเป็นคนแรกที่หลับไปก่อนเสมอบล็อกเลย เราก็ไม่ได้อะไรเราก็เล่นโทรศัพท์อยู่ เล่นไปดูถ่ายดูอะไรเรื่อยเปื่อยสักพักหนึ่งชีก็อืมโยชิเลิกเดินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบเดินอะไรสงสัยยายเนี่ยเขาเขาฝันเพ้อเจ้อสักพักกูจะนอนอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนบ่นเราแต่เราก็ไม่ได้อะไรเราก็แบบอีนี่มันคงละเมออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดคิดบวก
ตอนนั้นหลับไปยังแบบหลับตาไปยังหรือว่าเล่นโทรศัพท์
ก็ยังค่ะก็ยังไม่กลัวตอนนั้นก็เออโอเคนอนปุ๊บแล้วตื่นเช้ามานางก็มาถามว่าอีโยมึงจะมึงจะเดินอะไรนักหนาใส่ดึกดื่นทำไมใส่ส้นสูงมาเดินอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเราอะ เราเราไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรนะ
ใช่ไม่ได้คิดเรื่องผีเลย
คือช่วงนั้นน่ะนางอาจจะเป็นคนที่แบบช่วงอำลาด้วยแล้วนางจะแบบชอบเป็นคนชอบ
ซ้อม
ใส่ซ้อมเดินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้คิดเลยแบบอีดอกเดินอะไรตอนนี้กูจะนอนอะไรเงี้ยเราก็
อะไรอย่างงี้ เออ
ไปเรื่อยอะ
บอกว่าชีก็มาบ่นตอนเช้าว่าทำไมเมื่อคืนมึงไม่นอนแบบว่ายังดึกดื่นยังมาซ้อมเต้นซ้อมเดินอยู่นั่นแหละไม่ได้ซ้อมนะก็เมื่อคืนก็นอนอยู่ข้างๆมึงไงอะไรอย่างเงี้ย เอ้าหรอมึงละเมอแหละเออใช่มึงละเมอละเมอเออก็เธอก็ให้กำลังใจกัน
คือ เราอ่ะได้ได้ได้ยินคนเดียวแหละเนี่ยไม่ได้ยินแต่คืออยู่ในห้องเดียวกันนะแต่เราก็อ๋อสงสัยน่าจะแบบเคลิ้มเคลิมเพราะเหนื่อยอะไรเงี้ยอ่ะก็ปล่อยไป
เสร็จปุ๊บก็ไปซ้อมนอนนอนกันเป็นประมาณสามคืนนะคะคืนแรกก็ประมาณนี้แล้วคืนที่สองก็เปิดอีกใจหนึ่งก็เริ่มกลัวแล้วแอร์มันปกติปะวะมันมีอะไรแปลกๆปะก็เริ่มเออมันทำไมมันดีฟลงอีกแล้วแต่ตอนวันไม่เป็นแต่จะชอบชอบแบบปรับเองแปลกๆละมันมันเริ่มไม่ใช่ละตอนนั้นก็เริ่มกลัวละคืนสองก็เริ่มสวดมนต์สามจบโอเคนอนอันนี้นอนเร็วแล้วนอนพร้อมกันละเออแกนอนยังโอเคนอนแล้วนะ ปึ๊บหนึ่งยัยนี่เขาโดนอ่ำอ่ะแกเล่าเลยพาของแก
คืนนี้ก็แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนอนไปแล้วแบบเรากำลังเคลิ้มเคลิมใช่ไหมมันก็มีเสียงแบบเดินต๊อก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 อยู่ก็ปล่อยปล่อยไปคิดว่าโยชิก็คงแบบทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจแต่ครั้งนี้คือเสียงเดินมันไม่ได้นานแบบเหมือนต๊อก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 เหมือนคนใส่รองเท้าส้นสูงแล้วส้นมันมันโดนพื้นอะไรเงี้ยเราก็นอนไปเคลิ้มเคลิมละกำลังจะหลับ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 อยู่ดีมีคนมากระซิบแบบเจอกันแล้วสินะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปึ๊บโยชิทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบหลับไม่มีอะไรเราก็แบบเออสงสัยคงไม่มีอะไรแบบเหมือนเราอะชอบเป็นคนที่ชอบฝันแล้วชอบเคลิ้มมันอาจจะเป็นช่วงที่ฝันแล้วก็เคลิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจก็กลัวแต่เราเป็นคนที่ใจดีสู้เสือเข้าใจปะเราก็หลับต่อ
ก็แบบกลัวว่าคิดไปเองพยายามคิดว่าคิดไปเอง
ใช่เรื่อง ใช่ใช่
ไม่ตอนนั้นแกกลัวแล้วค่ะแกบอกฉันว่าแกคุมโปงแล้วแกบอกว่า มันบอกว่าเจอกันแล้วสินะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดไปแบบว่าเออเจ้ากรรมนายเวรเจอแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
คือเสียงแบบผ่านมาห้าปีแล้วนะฮะตอนเนี้ยคือเสียงมันประมาณน่าจะเป็นผู้หญิงมากระซิบแต่เสียงแหบๆนิดนึงแต่เราก็หัวโลกนิดนึงแต่เราเป็นคนที่แบบกลัวนะแต่คือเราก็กลัวเยนี่เขากลัวด้วยแต่เราก็แบบค่อยๆมาคุยกันตอนกลางวันตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อ
ก็นอนต่อฉ่ำๆก็มีอะไรก็นอนต่อฉ่ำๆ
ก็นอนต่อไม่มีอะไร อีกวันหนึ่งก็นอนต่อ
โอเคพอเข้าใจแล้วโอเครถเขาคงมาแล้วแหละมั้งแอร์เริ่มลดแล้วโอเคนอนต่อฉ่ำๆไม่ได้คิดอะไร
แต่แต่เรื่องนี้ไปเล่าให้แบบพี่เลี้ยงอีกคนนึงฟังอะไรเงี้ยเขาแบบเอาแบบไปตีซื้อหวยก็แบบถูกกันหลายคนเลยนะ
จริงเหรอ
เลขหงเลขห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เลขห้องใช่ไหมแล้วทำไมเราถึงไม่คิดจะเปลี่ยนห้องหลังจากที่แบบได้ยินเสียงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันเหนื่อยมันซ้อม
จองไปแล้วหรือเปล่า
ของเยอะด้วยแหละชุดเชิ้ตอะไรอีก
ซ้อมแล้ว ใช่แล้วคือ กระเทยอะอยู่ด้วยกันอะรองเท้าอยู่อีกข้างนึงอยู่นู่นอีกข้างนึงอยู่หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออถ้าย้ายห้องแล้วมันเหนื่อยแล้วซ้อมซ้อมเต้นมาก็รู้สึกเพลียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าต้องเปลี่ยนห้องก็เออไม่เป็นไรก็อยู่กับเขาเนี่ยแหละ ก็ทำความเข้าใจว่าเออทุ่มนึงแอร์เริ่มเย็นละโอเค
ก็ดีลกันเลย
ดิวเลยดิ
แต่มันเป็นเหตุการณ์
เออ
วเลย
เนี้ยซ้ำกันแบบสามวันเลยนะอีแอร์เย็นอะไรเงี้ย
สามวันเลย
พูดถึงเรื่องถูกหวยยายนี่ก็ถูกหวย
เออฉันลืมเล่าฉันถูกหวยครั้งแรกเพราะที่ไปนั่งสมาธินี่แหละ
โอ้มอตัวเลขมอที่นั่งก็ดูมันก็หน้าปัดมันจะบอกเนาะว่าอันไหนคาดแล้วไม่คาดฉันก็ดูว่าเนี่ยฉันคาดแล้วแต่อันเนี้ยทำไมมันดังเต้งเต้งกระโดยหัวคนหัวลุกแบบเย็นวาบเลยแล้วก็แบบตั้งใจดีสู้เสือฉันก็แบบเอาอย่างนี้เหรอหนูไม่อนุญาตให้ใครทั้งนั้นอยู่ในรถคันนี้กับหนูออกไปแบบฉันแบบต้องโมโหอะ
ฉันซื้อเลขมอที่นั่งห้าเจ็ด